อ้าวมื้อนี้สิตำป่นกุ้งแบบลาวๆเด้อจ้าเด้อใส่บักขามเปียกคือบ้านเฮาเด้ออันนี้ก็แต่งจานไปเรียบร้อยก็สิใส่บักพริกผงนัวกับกระเทียมค่ะ หอมแดงบ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะ เอาแบบที่เฮามี อยู่เมืองนอกมันหากินยากเนาะ กินตามที่เฮามีไปค่ะอ่าตำบักพริกแล้วนะคะสิเอากุ้งใส่ค่ะกุ้ง กุ้งใส่เลยจ้า กุ้งใส่ แล้วก็บักขามเปียกใส่เลยเด้อค่ะอืมอืมตำแล้วก็ตำตำให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันก่อนนะคะให้กุ้งเละก่อนมะขามคือติดตุตำเข้าไปค่ะอืมตัวนี้เขาเอิ้นตำกุ้งใส่มะขามเปียกตำแบบลาวๆบ้านเฮานี่สิบ่ได้ตำให้ม่นคักเด้อค่ะ เพราะว่าก็มักโคโลเคเลนะค่ะบ้านเฮาก็โคโลเคเล <laughs> เป็นชิ้นเป็นตอนเละแหน่บ่เละแหน่ประมาณนี้นะค่ะอ่าปรุงบัดนี้น้ำปลาใส่ปลาแดกใส่จักหน่อยปลาแดกใส่น้อยหนึ่งใส่หลายย้านเค็มอืมมะขามก็ใส่ลงไปแล้วผงนัวก็ใส่ลงไปแล้วใส่ผักหอมลงไปบัดนี้ผักหอมลงไป ตัดคาว อ่าก็สิซิมก่อนเด้อค่ะวันนี้ ซิมก่อนว่ามันแซ่บบ่ เอาข้าวเหนียวมาตุยลองเบิ่ง ว่ามันนัวยัง เปรี้ยวพอยัง อืม ใส่นัวอีกจักหน่อย น้ำปลาอีกจักหน่อยปลาแดกจักหน่อย อืม คือแซ่บแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ อืม กะว่าแซ่บแล้ว เอาออกเด้อค่ะ นิดบ่กินดิบเด้อค่ะ ต้องคั่วก่อนบัดนี้ ตำแล้วเรามาคั่วบัดนี้ แล้วสิให้เบิ่งเด้อค่ะ ตำแล้วก็สิ มาตักคั่วก่อน เพราะว่าบ่กล้ากินดิบ ตักกุ้งคั่ว อืม คั่วก่อนนะคะ เพราะว่าบ่กินดิบ ถ้าไผกินดิบเขาเจ้าก็คุ้ยเลยเด้อค่ะ กับข้าวเหนียวนี่แซ่บ นี่ล่ะค่ะ ตำกุ้งบ้านบ้านนี่บ่มีหยังหลาย ง่ายแรง เฮ็ดกับข้าวนะคะ อยู่เมืองไทยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นดอกค่ะ เฮ็ดเป็นแต่ผัดกะเพราหั้นล่ะ พอมาอเมริกาเด้อ อยากกินหยังเจ้าก็ต้องเปิด YouTube เฮ็ดเอาเด้อค่ะ อยากเฮ็ดหยังเป็นก็ต้องพึ่งคุณ YouTube อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าหากินยาก ไปกินก็เขาเฮ็ดบ่ถูกปากเจ้าของ ประมาณนี้นะค่ะ เพราะว่าเป็นคนรสจัด ชอบกินรสจัด ต้องทำเองทุกอย่าง อยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยัง หรือว่าครอบครัวอยากกินหยังก็ต้องเปิด YouTube แล้วก็เฮ็ดเอาจ้า เราก็สิได้กินของแซ่บแซ่บอะ ก็สุกประมาณนี้เนาะค่ะ บ่ต้องสุกหลาย บ่ต้องสุกแบบว่าจนแข็ง ก็สุกแบบนิ่มนิ่มมันจั่งแซ่บ อ่า เสร็จแล้วจะเอาลงจานจ้า อืม ก็สิประมาณนี้ค่ะ นี่เนาะก็สิประมาณนี้ค่ะ ป่นกุ้ง กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า